สวัสดีครับ ตอนนี้เราเดินทางมาถึง คลอง6คลอง9ปทุมธานีมาหาพี่เก่ง
ตัวหล่อเลยอิ่มแล้วเด็ก
สวัสดีครับ เอ้าเมื่อคืนแบบนี้เหรอ นี่ สุพจน์ออโต้ซาวด์พี่เก่ง ซ่อมทุกระดับประทับใจทุกที่
ไปกินตรงไหนมา
นี่ข้างหน้านี่พี่
อ๋อนึกว่าไปกินตรงนู้น
ไม่กินแค่ตรงนี้ สะพานเนี่ย
เดี๋ยวเรือก็กินตรงนู้นเนี่ย
ครับ
ใหญ่โหระพาเอาแล้วเสร็จ
เซตินซื้อM100ตรงนี้ มาดูรถตู้คันใหม่นะครับเนี่ย จะไปเป็นคันใหม่อยู่โทหนึ่งนะครับ ท็อปแท็บ สติ๊กเกอร์ท็อปแท็บชายใหญ่ นี่ชมภายในนะครับ อย่างสวยเลย จะมาซื้อรถตู้อีกคันหนึ่ง ไปวิ่งเด็กน้อย ของพี่เก่ง นี่กี่ที่นั่ง คันนี้จะมี เบาะ4แถวนะครับ1 2 3 4 4แถว จะนั่งได้ประมาณเด็กนักเรียนจะนั่งได้ประมาณ20คน นี่ครับดูเบาะอย่างนี้ครับดูแลง่าย ทั้งอย่าง นี่ครับ คันนี้ แต่ไปอยู่ที่โทนหนึ่งแล้วนะครับ คันนี้จะไปอยู่ที่โทนหนึ่ง
สุพจน์ออโต้เซอร์วิส ลุงสวัสดีครับพี่ ครับผมซื้อของมาฝาก เนี่ยผมซื้ออยู่นี่แหละร้านค้าเนี่ย ร้านค้า
ตาต้ายกของลงเลยแลกรถก่อน แลกรถตู้ก่อนกันลุงเก่งแล้ว
คือผม search ดูใน Google เนาะ อูสุพจน์ออโต้เซอร์วิสเขาบอกว่าปิดกิจการนานแล้ว
ปิดทำการ
โอ้
ไม่ใช่ปิดกิจการเลย
ปิดทำการ
แล้วไปดูอีกเอ๊ะทำไมมันไม่ขึ้นตรงไหนเนี่ยวะ ไปพิมพ์
เนี่ยมากับน้องเซติน
อูสุพจน์ การช่างพูดขึ้นโคราชเลย
ดูนะครับ งามงามคันนี้ครับ อ่ะ เนี่ยเดินทางมาถึง คลอง6เอ้ยคลอง8คลอง9สุพจน์ออโต้เซอร์วิส
อันนี้จับศูนย์แบบว่า
ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับ คลิป
ตั้งนี้นะ